สสวัสดีครับ คุณพี่อะไรครับ
พี่สำรวยชวลิตค่ะ
อยู่หมู่อะไรครับ
ย้าย
อยู่หมู่แปด
ไม่
แถวนี้บ้านอะไรครับเนี่ย
บ้านเขาวงค่ะ
อ๋อหลังจากใช้ผลิตภัณฑ์ของเอ็กตากินแล้วใช้มากี่ครั้งแล้วครับเนี่ย
ใช้มาเพิ่งครั้งแรกค่ะ
อ๋อแล้วหลังจากใช้แล้วมีความเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างครับกับแปลงปลูก
อ๋อ มันก็ดูเขียวตั้งดีนะคะ
อืม
ค่ะ
นี่ก็เริ่มติดหัวเลยไหมครับเนี่ย
ค่ะ เริ่มลงหัวแล้วค่ะ
อืม
ลงหัวดีไหมครับ
ก็ดูก็สม่ำเสมอดีนะคะ
มีไหมครับ
แมลงก็หลังจากฉีดไปนี่แมลงเริ่มเริ่มเบาบางไหม
ก็รุ่นรุ่นนั้นฉีดไปมันมันยังไม่มีแมลงอะค่ะ
ครับ
แล้วก็พอพอฉีดไปได้สักเจ็ดวัน ก็พอนั่นก็เริ่มเริ่มเริ่มเห็นตัวหนอนอะไรเงี้ย
อ๋อ
จ้ะ
ถ้ามีหนอนนะครับ แนะนำให้ใช้ยาเพิ่มขึ้นนะครับเป็น2 ซีซีต่อน้ำหนึ่งลิตรนะครับ
ค่ะค่ะ จ้ะ
แล้วก็ไม่เกินสามวันเนี่ยหนอนแมลงเพี้ยต่างๆก็จะเบาไปเองครับ รวมทั้งโรคด้วย
ค่ะ
เพราะว่าในเอ็กตากินะครับ มีทั้งยาเชื้อรา ไวรัสและแบคทีเรียครับครบหมดแล้ว
ค่ะ
แล้วก็ยาลงหัวด้วย
นี่คุณพี่ใช้อย่างเดียวเลยนะครับ
นะครับ
ใช้ตัวเดียวไม่ได้ผสมอะไรเลยใช่ไหมฮะ
ไม่ได้ใช้ผสมอย่างอื่นค่ะตัวเดียวล้วนๆ
อ๋อใช้เอ็กตากินตัวเดียวเลย
จ้ะ
อืมฉีด
ตัวนี้เป็นอินทรีย์ครับ อินทรีย์ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับ
ค่ะ
ฉีดมากี่ครั้งแล้วครับคุณพี่
ครั้งเดียวค่ะ
เดี๋ยวก็พอใจไหมครับกับความเขียว
อ๋อก็ความเขียวความเขียวตั้งใบตั้งดีก็ประทับใจจ้ะ
เดี๋ยวรอชมตอนตอนเก็บนะฮะ
ค่ะ
เพราะว่าของของป้าระเบียบ สีสวยมากแล้วก็หัวใหญ่
ค่ะ
นี่ใบก็เขียวเข้มเลยนะครับเนี่ย
ค่ะ
พี่ปลูกอย่างเดียวเหรอครับ ปลูกอย่างเดียว
ปลูกหอมอย่างเดียวค่ะ
อ๋อเพราะว่าเรียกตะกีนเนี่ย
กี่ไร่ครับเนี่ยพี่
ใช้ได้กับพืชทุกชนิด
ประมาณ ห้าไร่กว่าๆค่ะ
อืม
ใช้ได้ทุกพืชเลยนะครับ อีกตะกินข้าวโพดก็ได้
ค่ะ แต่ถ้าพูดถึงเท่านั้นเดี๋ยวจะลองใช้กับมันแก้วดู
โอ้ดีครับ
อ๋อได้ได้ครับ
ดีพี่
เพราะว่ากะว่าจะทำมันแก้วรุ่นรุ่นต่อไปที่ว่างตรงนู้นนะคะทีนี้ก็ถ้าพูดถึงนั่นก็อยากจะลองใช้กับมันแก้ว
อ๋อ
เพราะไงมันมันใช้ตัวเดียวแล้วไม่ต้องผสมอะไรเงี้ยมันก็ใช้ง่าย
ใช่ครับแล้วที่อย่างมันจะประหยัดต้นทุนด้วยครับไม่ต้องใช้
จ้ะ
แล้วก็
ปุ๋ยใช้ยาฆ่าแมลงใช้ตัวเดียวเลย
แก้ปัญหาในโรคของต่างๆด้วย มันแก้วนี่มีโรคอะไรนะ
ก็จะมีเพือกเพี้ยไฟไรแดง
อ๋อ
เพือกหนอนอย่างนี้ไม่ไม่น่ากลัว มันโดยมากจะเป็นพวกเพี้ย
อ๋อพี่ไป
ค่ะพวกเพี้ยไฟไรแดงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่กลัวครับ ครับไม่กลัว เราสามารถไล่ได้ แล้วโรคอื่นมีไหมมันแก้ว
ก็มีโรคพวกโรคเชื้อราที่หัวค่ะ ถ้าถ้าเขาลงหัวแล้วอย่างเงี้ย มันก็จะมีพวกโรคเชื้อรา
นี่ไม่น่ากลัว
จ้ะจะจะลดต้นทุนได้อีกเยอะ
ใช่
ใช่ใช่ครับ
เพราะว่าจะไปก็ไม่ต้องใส่แล้ว ทุกอย่างมันครบหมดแล้วครับ
จ้ะ อ๋อค่ะ
ทั้งหมดแล้วก็ทั้งหมดเป็นอินทรีย์ด้วย
ค่ะ
ปลอดภัย
ค่ะ
ยังไงวันนี้ขอบคุณนะครับ
จ้า
ครับขอบคุณพี่มากนะครับสวัสดี
ครับผมครับ
จ้าสวัสดีค่ะ
ครับ